พูด อย่าสละลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสละโคตรเสื่อหนีไปย่องผู้อื่นดี พี่น้องเอ้ย คันได้เที่ยวทางแล้ว อย่าหันหลังให้คนย่ำ คันได้เป็นเสือแล้ว ลายบ่ลายเขากะตู่ ตกกระเทินว่าได้ปั๊มสินำฮ้านหมดสุงา คันแม่นผ้าบ่บานขวัญบ่เบี้ยวจำบ้องโตข่อยเป็นบ่เซา คันเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้สุด พี่น้อง เฮ็ดให้สุด ขุดให้ถึง ขออนุญาตเว้าจาปราศรัยเป็นภาษาบ้านเฮา เพราะงานนี้คืองานโขงซีมูล ขออภัยพี่น้องที่อยากมาร่วมงาน แต่ว่าเฮาบ่ได้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า เพราะว่าเฮาจำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้แค่ 50 คนเท่านั้นนะครับ ด้วยสถานการณ์การระบาดของโอมิครอน จริงๆ แล้วว่าสิจัดให้มันเป็นงานใหญ่พุ้นล่ะ แต่ว่ากะย้านเกิดโรคระบาด เกิดโรคระภัยนะครับ กะมื้อนี้กะถือโอกาสมาเว้ากับพี่น้องผ่านสื่อออนไลน์เป็นสำคัญ เพราะในพื้นที่จริงเราจำกัดแค่ 50 คนเท่านั้นนะครับ แต่ขอให้เป็นพื้นที่เปิดโล่ง ที่เป็นพื้นที่เปิดโล่ง เพราะเราไม่มีเงินเช่าห้องประชุมนะครับ วันนี้ มื้อนี้นะครับ ที่สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ที่สิมายืนยันนั่นก็คือสามข้อเรียกร้อง เป็นหยังจั่งต้องเว้าเรื่องสามข้อเรียกร้องในงานของราษฎรโขงซีมูล ในงานของอีสานบ้านเฮา ในงานของพี่น้องที่ราบสูงนะครับ หนึ่งคือหยัง ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งคือประยุทธ์ต้องออกไป คำว่าประยุทธ์ออกไปนี่บ่แม่นโตประยุทธ์ผู้เดียวนะครับ ประยุทธ์และองคาพยพ รวมถึงการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลทหาร แน่นอนคันประยุทธ์ไปต่อบ่ได้เขาเปลี่ยนโตครับ แต่สุดท้ายมันก็คือเก่า มันคือระบอบเดิม คำว่าประยุทธ์ออกไปต้องเอาระบอบประยุทธ์ออกไป พี่น้องครับ ถ้าระบอบประยุทธ์ออกไป พี่น้องโขงซีมูล พี่น้องบ้านเฮาสิได้อีหยังจากการออกไปของประยุทธ์ บางคนว่าประยุทธ์อยู่ก็ดีเดะล่ะ ได้เงินซุเดือน เดือนละ 500 เดือนละ 300 บัตรคนจนก็มี เฮาต้องคิดเด้อครับว่าเฮาเสียหยังไปแน่ เฮาได้จากเขาเดือนละ 500 เดือนละ 500 12 เดือนเป็นเงิน 6,000 12 เดือนปีหนึ่งเป็นเงิน 6,000 แต่ว่าคันปีหนึ่งพี่น้องเฮ็ดนาขายข้าวปีละ 10 ตัน ข้าวตะกี้ตันละ 15,000 เดี๋ยวนี้ตันละ 5,000 แสดงว่าพี่น้องหลุบทุนไปปีละ 50,000 ได้จากเขา 6,000 เด้ครับปีหนึ่ง แต่เจ้าของหลุบทุนไปปีละ 50,000 เสียค่าอ้อยไปอีกเท่าใด เดี๋ยวนี้น้ำมันอีกเท่าใด ถ้าระบอบประยุทธ์ออกไปชีวิตพวกเขาสิดีขึ้น เพราะหยังครับ เพราะเขาใช้ระบบทำให้จนแล้วแจก ทำให้ป่วยแล้วรักษา แล้วก็ให้เฮา และให้เฮานี่สำนึกบุญคุณเขาซะ ดังนั้น ที่เฮาเว้าอยู่นี่ หลายคนบอกว่า ครูใหญ่ เฮาสู้มา 3 ปีแล้วดิ ตั้งแต่ปี 63 64 65 มันคือนานออกไปแท้ โตประยุทธ์ มันออกไปได้เสมอล่ะครับ มันผิดกันกับธรรมนัสมื้อนี้ มื้ออื่นมันก็ออกก็ได้ แต่ระบอบประยุทธ์ยังอยู่ โครงสร้างกฎหมาย โครงสร้างอำนาจ การสืบทอดอำนาจ การออกกฎหมาย การเอื้อพวกพ้อง ก็ยังอยู่ ฉะนั้นถามว่ามื้อนี้พี่น้องสู้กับตัวบุคคลบ่ พี่น้องสู้กับประยุทธ์ หรือพี่น้องสู้กับระบบประยุทธ์ เฮาบ่ได้สู้กับตัวประยุทธ์ เฮาสู้กับตัวโครงสร้าง สู้มาแต่เหิง สู้มาตั้งแต่ 2475 เปลี่ยนแปลงเทื่อหนึ่ง สู้มาตั้งแต่ 14 ตุลา 2516 สู้มาตั้งแต่ 6 ตุลา 2519 สู้มาตั้งแต่พฤษภาทมิฬ 53 จนฮอดพี่น้อง เอ้ย จนพฤษภาทมิฬ 35 จนฮอดพี่น้องเสื้อแดง 53 แล้วจนมาฮอดราษฎรปี 63 64 65 สู้เทื่อนี้สู้ยาวเด้ เฮาสู้สิพอ 100 ปีละ อีก 10 ปีเมื่อเฮาสู้สิพอ 100 ปีละ เฮาสู้มาหลายช่วงอายุคน ถามว่าเฮาชนะอีหยังบ่ เฮาย่างมาฮอดซุมื้อนี้เฮาชนะหลายเติบแล้ว แต่ก่อนเฮาเว้าได้แต่คำว่าอำมาตย์ เฮาเว้าได้แต่คำว่าฟ้า ซุมื้อนี้เฮาเว้าได้เต็มปากเต็มคำ ว่าเฮากำลังเว้าถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกข้อหนึ่งที่เฮาสิต้องเรียกร้อง นอกจากเรื่องประยุทธ์และระบบประยุทธ์ต้องออกไป อีกข้อหนึ่งที่เฮาสิต้องยืนหยัดก็คือ เราจะเอารัฐธรรมนูญใหม่ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเฉพาะกติกาการเลือกตั้ง เดี๋ยวผู้นั้นมาเป็นรัฐบาลก็แก้ไขกติกาให้เจ้าของได้เปรียบ เดี๋ยวผู้นี้มาเป็นรัฐบาลก็แก้ให้เจ้าของได้เปรียบ บ่แม่นแต่ฝ่ายเผด็จการอำนาจนิยมดอกครับที่สิแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาแต่การเลือกตั้ง ต่อให้เป็นฝ่ายที่เฮาเอิ้นว่าประชาธิปไตย เพื่อไทยเข้าไป ก้าวไกลเข้าไป เดี๋ยวคันเห็นว่ากติกาบ่เอื้อเจ้าของก็แก้ให้เจ้าของคือเก่า แต่เฮาบ่เอาการแก้รัฐธรรมนูญแค่เพียงแก้กติกาการเลือกตั้ง เฮาต้องเอาการแก้รัฐธรรมนูญหรือการเขียนใหม่ทั้งฉบับ ที่ให้อำนาจเป็นของประชาชน ที่เขียนว่าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ แล้วให้คำว่าประชาธิปไตยมันใหญ่กว่าคำว่ากษัตริย์เป็นประมุข บ่แม่นคำว่ากษัตริย์เป็นประมุขมันใหญ่กว่าคำว่าประชาธิปไตย เพราะเมื่อใดก็ตามที่คำว่ากษัตริย์เป็นประมุขมันใหญ่กว่าคำว่าประชาธิปไตย นั่นคือการล้มล้างการปกครอง เพราะคำหลักมันคือคำว่าประชาธิปไตย บ่แม่นคำว่ากษัตริย์เป็นประมุข กษัตริย์เป็นประมุขเป็นแค่ส่วนประกอบ ประเทศใดก็มีประมุข บ่มีกษัตริย์ก็มีประมุข มีประมุขทุกประเทศ ฉะนั้นมื้อนี้เฮาต้องยืนยันข้อเรียกร้องข้อที่ว่าเฮาเอารัฐธรรมนูญใหม่ ถ้าเรามีรัฐธรรมนูญใหม่ พี่น้องโขงสีมูลได้อีหยังจากรัฐธรรมนูญใหม่ เฮาสิได้กฎหมายที่เห็นหัวพี่น้อง เฮาสิบ่ได้รัฐธรรมนูญที่เน้นไปแต่เขียนว่าอำนาจเป็นของใคร ใครใช้อำนาจอะไร รัฐสภามาจากไหน กกต. มาจากไหน สว มาจากไหน เลือกตั้งยังไง เฮาต้องเอารัฐธรรมนูญที่มันเขียนว่าทรัพยากรของประเทศนี้มันเป็นของผู้ใด พี่น้องประชาชนมีอำนาจในการบริหารอีหยังเจ้าของแน่ บ่แม่นเขียนรัฐธรรมนูญให้ศักดินามีอำนาจเหนือประชาชน ข้อ 1 ข้อ 2 ผมสิเว้าบ่ยาว เพราะเดี๋ยวหัวหน้าตองลงตุ่มก็สิมาเว้าต่อในเรื่องของรัฐธรรมนูญ แต่สิ่งที่ต้องเว้าต่อไป ก็ต้องเว้ากันอย่างมีสติทุกครั้ง แม้ว่ามันสิเป็นความจริงนะครับ ในข้อเรียกร้องข้อที่ 3 ข้อที่สิเว้าต่อไปเนี่ย มันแม้สิเป็นความจริง แต่ทุกครั้งที่เฮาเว้าความจริงมันช่างอันตรายเหลือเกิน มันช่างเหมือนเอาขาข้างหนึ่งไปเหยียบอยู่ในคุก เหยียบอยู่ในรางแล้ว แต่ก็ต้องเสี่ยงเว้า นั่นก็คือการเว้าถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ฟังให้ชัดนะฮะ การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิรูปแปลว่ามันยังดำรงอยู่นะฮะ โตสถาบันพระมหากษัตริย์ยังดำรงอยู่ เพียงแต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น ถามว่าเฮาเว้าได้เต็มปากเต็มคำบ่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นส่วนหนึ่งของรากเหง้า หรืออาจสิเรียกว่าเป็นทั้งหมดก็ได้ ของปัญหาการเมืองไทย ในครั้งที่ผ่านมา ในรัฐประหารหลายๆ ครั้ง ในการล้มเลือกตั้งหลายๆ คราว ในการผลัดเปลี่ยนอำนาจที่บ่ปกติในหลายๆ เทื่อ หรือแม้แต่การโยงใยอยู่เบื้องหลังกลุ่มทุนต่างๆ สิ่งนี้เฮาปฏิเสธบ่ได้ฮะ แต่สุดท้ายแล้ว เป็นหยังเฮาคือเว้าบ่ได้เต็มปากเต็มคำ เพราะมันมีกฎหมายบางมาตรา เช่นมาตรา 112 ค้ำปากเฮาอยู่ เฮาสู้กันมาจักชั่วคนแล้ว เฮาสู้กันมาจักชีวิตแล้ว เฮาเรียกร้องให้แก้ปัญหาเหมืองแร่ เฮาเรียกร้องให้แก้ปัญหาโรงปูน เฮาเรียกร้องให้แก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาใบละ 120 เฮาเรียกร้องให้แก้ปัญหาทุกอย่าง แต่สุดท้ายเมื่อเราพูดไปถึงต้นตอของปัญหา แล้วก็บอกว่า อย่าพูดเสียงดัง อย่าพูด อย่าพูด แล้วมันสิแก้ปัญหาได้จั่งใด ถ้าต้นตอของปัญหาอีหลีเฮาเว้าบ่ได้ แล้วเฮาสิแก้ปัญหาได้จั่งใด มื้อนี้การเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ คือหมายความว่าเอากษัตริย์ออกจากการเมือง อยู่ในสถานะ Head of State อย่างเดียว คือเป็นประมุขของรัฐอย่างเดียว บ่เกี่ยวข้องกับการเมือง หลายคนอาจว่า เอ้า เพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนี่ล่ะ ก็เป็นกษัตริย์ เอาเข้าจริงแล้ว เฮาเว้าคำนั้นได้เต็มปากเต็มคำบ่ นับตั้งแต่ประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ามา การขยายพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์นี่กว้างขึ้น ไปตั้งหยัง ไปตั้งแต่การโอนย้ายกองทัพ ราบ 1 ราบ 11 เข้าไปสังกัดสำนัก เข้าไปสังกัดหน่วยงานส่วนพระองค์ บ่มีประเทศประชาธิปไตยประเทศใดในโลกนี้นะครับ บ่มีอีหลี ประเทศประชาธิปไตยในโลกนี้บ่มีเลย ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศนั้นๆ สิมีกองทัพเป็นของเจ้าของ กองทัพต้องเป็นของประเทศนี่ครับ ประเทศซึ่งแปลว่าประชาชน กองทัพเป็นของประชาชน ไม่ใช่กองทัพเป็นของกษัตริย์ บ่ว่าสิในทางจิตสำนึกก็ตาม บ่ว่าสิบอกว่าทหารของพระราชาก็บ่ถูกต้องแล้ว ต้องบอกว่าทหารของประชาชน นั่นคือในทางจิตสำนึก แล้วในทางกฎหมาย ในทางปฏิบัติ ในทางเป็นทางการก็บ่ควรสิมีแม้แต่ครึ่งกองพลที่จะสังกัดสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะถ้าประเทศใดที่มันมีอำนาจของทหารอยู่ในมือคนผู้ใดผู้หนึ่งผู้เดียวแล้ว การที่สิคิดอีหยัง หรือการที่สิครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว เกิดเฮ็ดอีหยังแผลงๆ ขึ้นมา มันเกิดขึ้นได้ง่าย บ่ว่าแต่อยู่ในสถาบันกษัตริย์นี่ครับ อยู่ในมือนายกก็ดี อยู่ในมือไผก็ดี ถ้าอำนาจมันอยู่กับคนผู้เดียว มันเกิดอีหยังที่บ้าๆ ได้ง่ายๆ นะฮะ สอง อีหยังอีก การออกกฎหมายโอนย้ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ อันนี้ผ่านโดยหยัง ผ่านโดยสภาของประยุทธ์อีกแล้วนะครับ ออกกฎหมายแบบนี้เท่ากับอะไรครับ เท่ากับทำให้เกิดการมั่วตัวแหลกลาญระหว่างของส่วนตัวกับของส่วนรวม คันเว้าง่ายๆ ก็คือหนึ่ง คันเฮาเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วเฮาเฮ็ดได้บ่การสิโอนเงินกองทุนหมู่บ้านเข้าใส่บัญชีเจ้าของ หรือเปลี่ยนเงินกองทุนหมู่บ้านเป็นเงินเจ้าของ โอนศาลาวัด โอนศาลากลางบ้านเป็นชื่อเจ้าของ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นของพระมหากษัตริย์ที่แปลว่าตำแหน่งนะฮะ ไผมาเป็นกษัตริย์ก็สิมีอำนาจในการครอบครองทรัพย์สินตรงนี้ ซึ่งถือว่าพระมหากษัตริย์กับประชาชนใช้ทรัพย์สินส่วนนี้ร่วมกัน ใช้ประโยชน์ร่วมกัน มิใช่ทรัพย์สินของกษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นการสิเฮ็ดให้กษัตริย์กับประชาชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือคืนทรัพย์สินส่วนพระองค์ให้กลายเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ใช้ร่วมกับประชาชนซะ อีกอย่างก็คือ ถ้าบ่แม่นรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชา สิบ่เกิดขึ้นเรื่องการใช้พระราชอำนาจนอกราชอาณาจักร มีสิ่งที่รัฐสภาเยอรมนีอภิปรายกันในรัฐสภาว่า มีประเทศไทยเนี่ย มีการเซ็นรับรองออกกฎหมายของประเทศไทยในขณะที่อยู่ประเทศเยอรมัน บ่แม่นแต่เยอรมันคือกันเด้ครับ ถ้าประมุขของประเทศอื่น ประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย หมายความว่ายังไง ต้องแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทน ถ้าเป็นประเทศที่มีกษัตริย์เอิ้นว่าแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทน สิเซ็นสิออกกฎหมายอีหยังต้องทำในราชอาณาจักรตัวเอง ต้องทำในประเทศเจ้าของ สมมุติประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ย มาประเทศไทย แล้วมาเซ็นออกกฎหมายของอเมริกาอยู่ประเทศไทยได้บ่ คำตอบคือบ่ได้ ต้องอาศัยคนเซ็นแทนอยู่อเมริกา หรือต้องกลับไปเซ็นอยู่บ้านเจ้าของ ดังนั้นการที่รัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาได้ปล่อยให้มีการใช้พระราชอำนาจนอกราชอาณาจักร นั่นคือการเฮ็ดให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ทางการทูต มื้อนี้ผมจึงต้องมาบอกว่า การเว้าถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ พี่น้องโขงชีมูล พี่น้องที่ราบสูงสิได้อีหยัง สิได้การเว้าถึงต้นตอปัญหาที่แท้จริงอย่างเต็มปากเต็มคำ เว้าโดยบ่ต้องย้าน เว้าโดยบ่ต้องกลัว เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราถูกปิดปากแล้วพูดไม่เต็มปากเต็มคำ การแก้ปัญหามันไม่เกิดขึ้น ยืนยันครับพี่น้อง คนที่เบิ่งอยู่ทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนข่าว
คนที่เบิ่งอยู่ทางบ้าน คนที่
รายงานสดจากบึงสีฐานจังหวัดขอนแก่นครับ ภาพสัญญาณจะส่งมาจากทางขอนแก่นนะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้ครับ
นั่งอยู่นี่ประมาณ 50 คน เราต้องยืนยันในสามข้อเรียกร้อง หนึ่ง คือประยุทธ์ต้องออกไป ประยุทธ์ที่ไม่ใช่แค่ตัวประยุทธ์ แต่หมายถึงระบอบประยุทธ์ สอง คือการเอารัฐธรรมนูญใหม่ ใหม่ที่เขียนใหม่จริงๆ ไม่ใช่แก้ไขแค่การเลือกตั้ง ใหม่ที่เห็นประชาชนเป็นประชาชน ใหม่ที่ไม่ใช่การสืบทอดอำนาจ สาม คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหารากเหง้าการเมืองไทย และอีกข้อหนึ่งพิเศษคือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 ทุกมื้อนี้ถูกใช้กลั่นแกล้ง ปิดปากบ่ให้เว้า คนอย่างเพนกวินบ่ฮะ คนอย่างเพนกวิน คนอย่างไผ่ คนอย่างไม้ คนอย่างอานนท์บ่ฮะ ที่เป็นภัยความมั่นคง เขาบ่มีปืน เพียงแต่เขาพูดถึงความจริงของประเทศนี้ก็ถูกคุมขังด้วยกฎหมายอาญามาตรา 112 ฉะนั้นมื้อนี้ยืนยันกับพี่น้องอีกทีหนึ่ง ยืนยันแล้วยืนยันอีกว่า เราต้องยืนยันสามข้อเรียกร้อง หนึ่ง ระบอบประยุทธ์จะต้องออกไป สอง รัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชน และสาม ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎรทุกท่านครับ เทปนี้เป็นการไฮไลท์ของครูใหญ่อรรถพล บัวพัฒน์ หรือว่าครูใหญ่ขอนแก่นพอกันทีที่ได้ปราศรัยไปที่บึงสีฐานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ในงานราษฎรโขงชีมูล กลุ่มราษฎรโขงชีมูลเป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือว่าจะเป็นนักกิจกรรมในภาคอีสานมารวมตัวกันนะครับ เพื่อขับเคลื่อนประเด็นที่สำคัญร่วมกันคือ 1 การขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา 2 คือการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับและ 3 ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับ นี่คือไฮไลท์ของงานสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา สำนักข่าวราษฎรขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม หากภาพนี้หรือว่าคลิปนี้ถูกใจ ครูใหญ่พูดถูกใจ ขอคนละ1แชร์ 1แชร์หน้าเฟซ 1แชร์ลงกลุ่มเพื่อกระจายข่าวสารให้กระจอนกระจายมากยิ่งขึ้นขึ้นไป สำหรับในค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสำนักข่าวราษฎรนะครับ และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ